สาม แอปการเงินเด็ดเปลี่ยนชีวิตให้ปังรับ Pride Month สวัสดีครับ มาถึงเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาว LGBTQ+ กันแล้วนะครับ เนื่องในโอกาสพิเศษนี้ผมอาจารย์ปิงนักวางแผนการเงิน CFP ก็เลยจะมาแนะนำ สาม แอปการเงินสุดปังที่จะช่วยให้ทุกคนทั้งสาวทั้งหนุ่มทั้งเพื่อนกลุ่ม LGBTQ+ วางแผนการเงินได้ง่ายๆ แถมได้ความรู้ไปพร้อมกัน แอปไหนจะเจ๋งบ้างมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากแอปแรก All About Fin เริ่มด้วยแอปอัศวินที่ขี่ม้าขาวมาช่วยอำนวยความสะดวกในทุกด้านการเงิน ครอบคลุมทุกความต้องการในการวางแผนรายรับรายจ่ายตั้งเป้าหมายเก็บออม วางแผนเกษียณ วางแผนประกัน และวางแผนภาษี แล้วก็ยังมีบทความแล้วก็วิดีโอให้ความรู้มากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใกล้ตัวสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็ชาว LGBTQ+ ที่หาไม่ได้จากที่อื่นครับ แนะนำเลยนะครับว่าต้องโหลดแอปนี้ไว้ประจำมือถือ รับรองว่าชีวิตการเงินดีขึ้นเห็นเห็นชีวิตจะปังแน่นอนครับ แถมใช้ฟรีอีกต่างหากนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับแอปนี้ แอปถัดมา Money Lover แอปบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายมีกราฟแสดงพฤติกรรมช่วยให้เห็นภาพรวมการใช้เงินที่ชัดเจน เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากควบคุมการเงิน จิตตะเวลสำหรับใครที่สนใจการลงทุนแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มีข้อมูลเจาะลึกการลงทุนพร้อมแผนการลงทุนอัตโนมัติ เริ่มต้นได้แบบสบายกระเป๋า หวังว่าทั้ง สาม แอปที่แนะนำไปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับลองโหลดไปใช้ดูได้เลยครับ โดยเฉพาะแอป All About Fin ที่รวมทุกเรื่องการเงินไว้ที่เดียว แถมตอบโจทย์กลุ่ม LGBTQ+ เป็นอย่างดี อย่าลืมบอกต่อให้เพื่อนๆลองด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ